สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ อ่าอากาศดี ลมดี ผู้บ่าวไทยบ้านสิพากันไปหาแลนวาวเนาะครับ <laughs> อากาศดีดีมื้อนี้แดดออกดีลมก็ดีครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยว่า มื้อนี้ วาวของเฮานี่ <laughs> สิขึ้นบ่ อ่า ถามความ ในใจของพี่เสือเป็นคิดว่าสิขึ้นบ่ครับเนี่ย
ขึ้นเยอะขึ้นเยอะ
ขึ้นเยอะนะ ลมดีคักแหม่มื้อนี้แหม่ โอ้ยเสียงนี่คักเลยพี่น้อง นี่แล้วครับ เดี๋ยวพี่เสือเราสิเป็น ผู้ออกวิ่งก่อนเนาะครับ เดี๋ยวผมสิเป็นผู้ปล่อย อันนี้เขาอ่อน เบาหยังนอนี่พี่เสือ
มาอยู่ได้ครับ
เบาจุฬาเนาะครับ มาเรียนวาวปีใหม่ เพิ่งนะครับ เพื่อนๆ สุดยอดเลย เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย เออเออเออพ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 อเออเออ เออ โอ้ย อ่านี่ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย เฟียดีครับเฟียดีครับ อ่าพี่เสือพร้อมแล้วยกมือได้พี่เสือ อ่าเดี๋ยวมาเออไม่ นะตัวนี้ครับ โดนโดนพอกันเทียนึง เออไม่ กำลัง อันนี้ครับ ล่มดีครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยว่า สิขึ้นหรือบ่ นะครับ กันพร้อมเราบอกนะ อะ เอา โอ้ขึ้นดีครับพี่น้อง อ่า ถึงลมนะครับ ช่วงที่สองของเฮาตอนนี้ก็ ถึงลมนะครับใส่ได้แล้วโอเค โอเคอันบ่พี่เสือ
โอเคโอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเลย คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะครับผมช่วงที่สองพัน เอ่อการแล่นวาว ครั้งนี้นะครับของพี่เสือ
น้ำแตก